สะท้อนกลับมาให้ผมในในในช่วงเวลานี้ผมตื่นเต้นจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก่อนที่จะขึ้นมาร้องและก่อนจะมาทำงานที่ร้องเพลงเลือกเพลงกันเนี่ย จริงๆแล้วทาง ทางทีมงานบอกว่าให้ผมเลือกเพลงร้องที่ต้องดังต้องคนรู้จักร้องตามได้ เอ๊ะเราจะร้องเพลงอะไรกันดีนะเนี่ย เพราะว่าเพลงผมมันก็จะมีมีเยอะมากนะ เพราะว่าเราก็เดินทางในเส้นทางดนตรีมามาหลายเพลงเหมือนกัน มาหลายมาหลายปี แล้วก็มันมันมีเพลงเยอะแยะ ก็ได้เพลงสองสามเพลงที่ที่ร้องไปนะครับ แต่ในช่วงที่ก่อนที่จะเลือกเพลงเนี่ย ผมได้มีโอกาส ทราบว่า ทางมาม่าเนี่ยได้เป็นคนที่คิดเริ่มให้มีคอนเสิร์ตนี้ ผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งซึ่งผมเคยทำงานกับ คุณจิกประภาสนะครับ ที่ได้แต่งเพลงแง่งามที่ทำให้กับทางมาม่านะครับ และผมก็อยากจะร้องเพลงนี้ในงานนี้ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในคอนเซปต์ที่ว่าจะต้องเพลงดังให้คนร้องตามได้ ก็เลยไม่รู้จะต้องทำยังไงเลยต้องย้ายมาก่อนนะครับ แต่ยังไงนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางมาม่ามากๆนะครับ ที่อยากให้ผมมาร่วมงานในวันนี้ แล้ว มีสิ่งดีๆให้กับพวกนักร้องที่มาใน ค่ำคืนนี้นะครับ นี่ครับ My Own Club นี่นะครับ ก็เป็นถ้วยที่ของมาม่ามอบให้กับผมและก็ศิลปินทุกท่านเลยนะครับ อันนี้ดูดู นี่เห็นถ้วยอย่างนี้แล้วอยากใส่น้ำร้อนเลยนะครับ แต่ผมเสียดายมากๆว่าผมต้องเก็บไว้เป็น เป็นอนุสรณ์สำหรับผมเลยนะครับผมคิดว่า เรื่องราวของผมกับมาม่าเนี่ยมันเดินทางมา ตั้งแต่ผมเด็กๆผมก็อยากทานมาม่า แล้วได้มีโอกาสทำงานกับมาม่าร้องเพลงแง่งาม แล้ววันนี้มาม่าก็อนุญาตให้ผมมาในงานนี้อีกและได้ ร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังนะครับ และมีครับนี้อีกด้วย เอาละครับ ต่อไปนี้ผมอยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งซึ่ง อยากให้ทุกคนร้องเพลงตามผมด้วย ลองฟังครับ สัญญา